ฟลุค เกริกพล นาตาลี เจียรวนนท์ เฉลยเพศลูกคนที่ 2 น้องนาตาชาสุดแฮปปี้ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับนาตาลี เจียรวนนท์ภรรยาของพิธีกรหนุ่มมากฝีมืออย่างฟลุค เกริกพล ที่ตั้งท้องลูกคนที่ 2 อายุครรภ์ได้ 8 เดือนแล้ว ซึ่งก็ทำเอาทั้งครอบครัวเนี่ยตื่นเต้นและรอต้อนรับสมาชิกใหม่กันแบบสุดๆ ล่าสุดด้านนาตาลี เจียรวนนท์และฟลุค เกริกพลนั้นก็ได้พาลูกสาวคนโตน้องนาตาชามาจัดงานเฉลยเพศลูกในท้องให้แฟนๆนั้นได้รับทราบกัน โดยได้โพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า มาแล้วค่ะ It's a นาตาชาลุ้นมากตื่นเต้นอยากรู้ที่สุด มีใครทายถูกบ้างไหมคะ ฝากเบบีตัวน้อยน้องพี่อชิกับน้องนาตาชาอีกคนด้วยนะคะ โดยในคลิปเนี่ยน้องนาตาชาก็ตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะค่ะ และบอกว่าอยากได้น้องสาว ก่อนจะไปกระซิบคุยกับน้องน้อยที่อยู่ในท้องของคุณแม่ ซึ่งก็ทำเอาคุณแม่นาตาลีและคุณพ่อฟลุคนั้นเอ็นดูไม่ไหว ก่อนทั้งคู่นั้นจะเปิดกล่อง ซึ่งก็มีลูกโป่งสีชมพูลอยออกมา นั่นก็แปลว่าลูกคนที่สองของฟลุคและนาตาลีนั้นก็เป็นเพศหญิงนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าสมใจพี่สาวอย่างน้องนาตาชาสุดๆ ขณะที่ดาราคนดังและแฟนๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ